สวัสดีครับ หากคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับข่าวสารเงินเยียวยา บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และสิ่งที่รัฐนั้นจะแจกให้กับประชาชน ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนจากทางช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้า รวมของขวัญปีใหม่ 2567 จากรัฐบาลเศรษฐา มีอะไรบ้างเช็คที่นี่ พรรคเพื่อไทยจัดให้รวมของขวัญปีใหม่ 2567 จากรัฐบาล พรรคเพื่อไทยโพสต์ข้อความระบุว่าในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ รัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทย และนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี โดยการประกาศของกระทรวงและหน่วยงานต่างๆ ได้ออกมาตรการในช่วงปีใหม่ เพื่อเป็นของขวัญให้แก่พี่น้องประชาชน ตั้งแต่มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ อาทิเช่น ลดหย่อนภาษีสูงสุด 50,000 บาท และส่วนลดสินค้าและบริการ มาตรการลดรายจ่าย ตรึงค่าไฟและค่าน้ำมัน ไปจนถึงการเปิดให้บริการของภาครัฐ ฟรีหลากหลายรายการ พรรคเพื่อไทยได้รวบรวมสิ่งที่น่าสนใจของกระทรวงต่างๆสำหรับพี่น้องประชาชนดังนี้ กระทรวงการคลังลดหย่อนภาษีบุคคลธรรมดาไม่เกิน 50,000 บาท มาตรการ Easy E-Receipt หักลดหย่อนค่าซื้อสินค้าหรือบริการ โดยใช้ใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ตั้งแต่ 1 มกราคมถึง 15 กุมภาพันธ์ 2567 ถัดมาจะเป็นกระทรวงคมนาคม ยกเว้นค่าธรรมเนียมการใช้ทางหลวงพิเศษหมายเลข 7 และทางหลวงพิเศษหมายเลข 9 ตั้งแต่เวลา 00.01 น.ของวันที่ 28 ธันวาคม 2566 ถึงเวลา 24 นาฬิกาของวันที่ 3 มกราคม 2567 ถัดมาจะเป็นกระทรวงพลังงาน ลดรายจ่ายประชาชน คณะรัฐมนตรีเห็นชอบตรึงราคาค่าไฟฟ้า ไว้ที่ 3.99 บาทต่อหน่วย ตั้งแต่มกราคมถึงเมษายน 2567 สำหรับครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าน้อยกว่า 300 หน่วยต่อเดือน ในกลุ่มที่ใช้ไฟเกิน 300 หน่วยต่อเดือน ปรับลดลงมาจากเดิมอยู่ที่ 4.68 บาทต่อหน่วย เป็น 4.20 บาทต่อหน่วย ถัดมานะครับจะเป็นตรึงราคาน้ำมันดีเซลไม่เกิน 30 บาทต่อลิตร และตรึงราคาก๊าซ LPG 423 บาทต่อถัง 15 กิโลกรัม เป็นระยะเวลา 3 เดือน เริ่มตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมีนาคม 2567 ถัดมาจะเป็นปตท.นะครับ ไม่ปรับขึ้นราคาขายปลีกน้ำมันทุกชนิดตลอด 10 วัน ตั้งแต่ 24 ธันวาคมถึง 3 มกราคม 2567 หากราคาในตลาดโลกลดจะปรับลดลงตามด้วย ถัดมาจะเป็นตรวจสภาพรถยนต์ฟรี เติมลมยางฟรี ก่อนการเดินทางช่วงปีใหม่ ณ สถานีบริการ FIT Auto จำนวน 35 รายการ ถัดมาจะเป็นจัดส่วนลดสินค้าช่วยป้องกันและลดการเกิดฝุ่น PM 2.5 ถึง 31 มกราคม 2567 อีกทั้งยังได้จัดแคมเปญฉลากเบอร์ 5 โฉมใหม่ ลุ้นโชคใหญ่ มอบสิทธิส่วนลดซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้า ฉลากเบอร์ 5 ใหม่ 200 ถึง 1,000 บาท 15,000 สิทธิ์ รับสิทธิ์ 1-31 มกราคม 2567 ทุกใบเสร็จได้สิทธิ์ลุ้นของรางวัลรวมกว่า 1,500,000 บาท ทางด้านของสำนักนายกรัฐมนตรีแจกคูปองแทนเงินสด เครดิตเงินคืนในแอปพลิเคชัน ซื้อสินค้าออนไลน์และบริษัทต่างๆ รวมถึงให้โค้ดส่วนลด สายการบินต่างๆ เมื่อจองตั้งแต่ปลายเดือนธันวาคม 2566 แอปพลิเคชันทางรัฐ เพิ่มการให้บริการประชาชนผ่านทางออนไลน์อาทิเช่น ข้อมูลภาษีที่ดิน ระบบยื่นคำร้องขอเทียบวุฒิการศึกษาออนไลน์ ข้อมูล ประวัติ ทะเบียน ทหาร และอื่นๆ ด้านของกระทรวงพาณิชย์นะครับ เพิ่มอาชีพธุรกิจแฟรนไชส์ 30 ราย ลดราคาแพ็กเกจสูงสุด 30% เพิ่มทักษะหลักสูตร พัฒนาศักยภาพแก่ SME ฟรี 3 เดือน เพิ่มโอกาสสำหรับ SME อาทิเช่น ร้านอาหาร คาเฟ่ สปา โรงแรม รีสอร์ท ใช้สิทธิ์เพลงมากกว่า 10 ล้านเพลงฟรี 3 เดือน มอบส่วนลด 50-55% 1 ปี เมื่อต่ออายุการใช้งาน ถัดมานะครับ จัดกิจกรรมส่งเสริมการขายร่วมกับ อีคอมเมิร์ซ และแพลตฟอร์ม จัดส่งอาหารชั้นนำ 386 ราย มอบโค้ดส่วนลดสูงสุด 80% สำหรับการซื้อสินค้าออนไลน์กว่า 13 ล้านรายการ ข่าวดีครบหมื่นรายชื่อแล้ว ร่างพรบ.บำนาญแห่งชาติ จ่อชงเข้าสภากลางเดือนธันวาคมนี้ สภาผู้บริโภค หนุนเครือข่ายประชาชน ล่า 10,000 รายชื่อ ร่างพรบ.ผู้สูงอายุและบำนาญพื้นฐานแห่งชาติ จ่อเสนอสภาผู้แทนราษฎรกลางเดือนธันวาคมนี้ ขณะที่นักเศรษฐศาสตร์ระบุ จ่ายสวัสดิการผู้สูงอายุ 3,000 บาทต่อเดือน กระตุ้นเศรษฐกิจ GDP โต 4.17% ไม่เป็นภาระงบประมาณประเทศ จากที่สภาผู้แทนราษฎรเห็นชอบรับร่างพระราชบัญญัติ ผู้สูงอายุและบำนาญพื้นฐานแห่งชาติ เมื่อเดือนตุลาคม 2566 ที่ผ่านมา เครือข่ายประชาชนเพื่อสวัสดิการจึงเดินหน้าล่ารายชื่อประชาชนอย่างน้อยจำนวน 10,000 รายชื่อ เพื่อผลักดันกฎหมายในการสร้างหลักประกันรายได้ให้กับผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป ล่าสุด นายนิติรัตน์ ทรัพย์สมบูรณ์ เครือข่ายสวัสดิการเพื่อความเท่าเทียมและเป็นธรรมหรือ WeFair เปิดเผยผ่านรายการถ่ายทอดสดที่จัดโดยสภาองค์กรของผู้บริโภคหรือสภาผู้บริโภคเมื่อ 17 พฤศจิกายน 2566 ว่า ปัจจุบันมีผู้ร่วมลงรายชื่อผ่านทางช่องทางออนไลน์กว่า 5,000 และเข้าลงชื่อบนเอกสารสนับสนุนอีก 5,000 กว่าราย ซึ่งถือว่าครบ 10,000 รายชื่อแล้ว อย่างไรก็ตาม เครือข่ายรัฐสวัสดิการยังจำเป็นที่ต้องหารายชื่อให้ได้มาก เนื่องจากประสบการณ์ในการเสนอชื่อผลักดันกฎหมายในปี 2562 ซึ่งเสนอไป 1.4 หมื่นรายชื่อพบว่าในกระบวนการตรวจสอบมีรายชื่อตกหล่น 1,000 รายชื่อ จึงมีการล่ารายชื่อเพิ่มเติมเผื่อเอาไว้ โดยขณะนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมและ รอสภาผู้แทนราษฎรเปิดประชุมสมัยที่ 2 คือ 12 ธันวาคม 2566 จากนั้น เครือข่ายรัฐสวัสดิการจะยื่นรายชื่อในวันที่ 13-15 ธันวาคม 2566 ทั้งนี้สำหรับร่างกฎหมายดังกล่าวมีการปรับปรุงและแก้ไขจากร่างพรบผู้สูงอายุฉบับเดิม โดยกฎหมายนี้จะแก้จากสงเคราะห์เป็นถ้วนหน้า มีหลักการพื้นฐานสำคัญ 4 ข้อ 1. แนวคิดการทำเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นแนวคิดสงเคราะห์ที่มีการจ่ายเบี้ยยังชีพมาตั้งแต่ปี 2535 และเริ่มจ่ายในปี 2536 โดยจะเปลี่ยนจากแบบสงเคราะห์เป็นแบบสวัสดิการถ้วนหน้า 2. เมื่ออายุครบ 60 ปี ทุกคนมีสิทธิ์เข้าถึงสวัสดิการบำนาญ 3. ต้องจัดสวัสดิการให้สมกับศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ในอัตราไม่ต่ำกว่าเกณฑ์เส้นความยากจนของสำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ คือ 3,000 บาท และ 4. จัดตั้งสำนักงานกองทุนผู้สูงอายุและบำนาญพื้นฐานแห่งชาติ เพื่อทำหน้าที่ธุรการและวิชาการให้กับกองทุน และกำหนดวิธีการบริหารจัดการกองทุนผู้สูงอายุและบำนาญพื้นฐานแห่งชาติ